น้องเรามาถึงส่วนของแบบฝึกหัดกันแล้ว อันนี้พี่พิมพ์ตกขอบไปนิดนึงไม่เป็นไรนะ มันก็เป็นแค่สี่เหลี่ยม อ่า เป็นวงกลมครบวง แล้วก็สี่เหลี่ยมที่มีจุดยอดมุมชื่อจุด B โอเค ข้อหนึ่งบอกว่ากำหนดให้สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี แนบในวงกลม มุม บี เอ ดี กลาง เก้าสิบแปด องศา มุม เอ ดี ซี กลาง แปดสิบห้า องศา เขาให้หาขนาดของมุม เอ บี ซี ตรงนี้ แล้วก็มุม บี ซี ดี ตรงนี้พร้อมแสดงเหตุผล อ่ะ เราก็เริ่มเลย โดยการพูดว่ามุม บี เอ ดี บวกมุม บี ซี ดี มุมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมสองมุมเนี้ย บวกกันจะเท่ากับมุม ซี บี เอ สองมุมนี้บ้าง บวกมุม ซี ดี เอ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะว่าอะไร เนื่องจาก มุมตรงข้าม ของสี่เหลี่ยม ที่แนบในวงกลม มีผลรวม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ อันนี้เราได้พิสูจน์กันไปแล้วนะคะ ในบทก่อนๆ อ่ะ อะไรเอ่ยบวกเก้าสิบแปดได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบแปด อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบลบเก้าสิบแปดได้ แปดสิบสอง องศา อะไรเอ่ยบวกแปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เก้าสิบห้า องศา งั้นสรุปตอบเลยว่ามุม เอ บี ซี เท่ากับ เก้าสิบห้า องศา แล้วก็มุม บี ซี ดี เท่ากับ แปดสิบสอง องศา อ่ะ ไปดูข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปจากรูปมุม เอ ซี บี เท่ากับ ยี่สิบห้า องศา มุม เขาให้หาขนาดของมุม เอ ดี บี และมุม เอ อี บี อ่ะ ถามว่าสองอันนี้เท่าไหร่ สังเกตอะไรไหม พิจารณาส่วนโค้ง เอ บี ก็คือส่วนโค้งอันนี้ มุม มีมุมอะไรบ้าง มีมุม เอ ซี บี มุม เอ ดี บี แล้วก็มุม เอ อี บี รองรับด้วยส่วนโค้ง ส่วนโค้ง เอ บี เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น มุม เอ ซี บี จะเท่ากับมุม เอ ดี บี เท่ากับมุม เอ อี บี เท่ากับ ยี่สิบห้า องศาค่ะ ตอบเลยแต่ละมุมเป็น ยี่สิบห้า องศา เข้าใจเนาะ อ่ะ มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปบอกว่าจากรูปกำหนดให้มุม บี เอ ซี เท่ากับมุม อี เอ ดี จงหาว่า ความยาวส่วนโค้งของ บี ซี เท่ากับความยาวส่วนโค้งใด แล้วก็เพราะอะไร อ่ะ จะมีทฤษฎีบทที่เราเพิ่งพิสูจน์กันไปเมื่อกี้ อ่ะ ชื่อว่าอะไรนะ มีใครยังจำไม่ได้ไหม ทฤษฎีบทที่เราเพิ่งพิสูจน์กันไปเมื่อกี้ เป็นเกี่ยวกับ มุม และส่วนโค้งที่รองรับมุม โดยกล่าวว่าถ้ามุมมีขนาดเท่ากันในวงกลมเดียวกัน จากจุดเดียวกันเนี่ย จะถูกรองรับด้วย ส่วนโค้งที่มีความยาวเท่ากัน โอเคนะ เข้าใจไหม ถ้ามุม เท่ากัน ส่วนโค้งก็จะยาวเท่ากันด้วย งั้นตอบว่าอะไร มีความยาวเท่ากับส่วนโค้ง ส่วนโค้ง ดี อี เพราะ ถ้ามุมมีความยาว เท่ากัน อ่าไม่ใช่มุมมีความยาวเท่ากัน ถ้ามุมมีความกว้างเท่ากันแล้ว จะถูกรองรับด้วยส่วนโค้งที่มีความกว้าง เท่ากัน โอเคนะ โอเคนะ ในวงกลม ผู้จำเป็นก็คือในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกันเนี่ย ถ้ามุมในส่วนโค้ง มีขนาดเท่ากันแล้ว จะรองรับด้วยส่วนโค้งที่มีขนาดเท่ากัน เช่นกัน ดูข้อต่อไป จากรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี แนบในวงกลม O อ่ะ เสร็จแล้ว เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง มุม เอ ซี บี เป็น สามสิบ องศา มุม เอ บี ดี เป็น สี่สิบ องศา ให้หาขนาดของมุม บี ดี ซี และขนาดของมุม ซี เอ ดี ก่อนอื่นพอเขาให้ เส้นผ่านศูนย์กลางมาเราจะรู้ว่ามุมในครึ่งวงกลมจะเกิดมุมในครึ่งวงกลม ซึ่งในที่นี้คือมุม เอ บี ซี และมุม เอ ดี ซี ทั้งคู่มีขนาด เก้าสิบ องศา เสร็จแล้วยังไงต่อ อ่า พี่ให้พิจารณา ส่วนโค้ง เอ ดี บ้าง มีมุมในส่วนโค้งสองมุมคือมุม เอ บี ดี กับ เอ ซี ดี ทั้งสองมุมต้องมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นมุม เอ ซี ดี ต้องมีขนาด สี่สิบ องศาเช่นเดียวกัน อ่ะ แล้วเรารู้อะไรอีก เรารู้ว่า สี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ย อ่ะ ดูที่มุมฉากก่อน ถ้ามุม เอ บี ดี เป็นมุมฉาก อ่ะ มุม เอ บี ดี เป็น สี่สิบ และมุม เอ บี ซี เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้น ดี บี ซี ต้องได้ ห้าสิบ องศา เพื่อบวกกันให้ได้ เก้าสิบ พอรู้ว่าตรงนี้ ห้าสิบ พิจารณาส่วนโค้ง ดี ซี สิ มีมุม สองมุมเป็นมุมในส่วนโค้ง คือมุม ดี เอ ซี ที่เราต้องการหากับมุม ซี บี ดี ทั้งสองมุมต้องมีขนาดเท่ากัน งั้นที่เราต้องการหาตอบเลยว่าเป็น ห้าสิบ ตอบว่ามุม ซี เอ ดี เท่ากับ ห้าสิบ องศา อ่ะ ยังขาดอะไรอีก ยังขาดเจ้านี่ อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม เรารู้ว่ามุมตรงข้ามของสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม จะมีด้านตรงอาจะบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฝั่งนี้แล้วเจ็ดสิบ บวกอีกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบขาตรงนี้อีกหกสิบองศา อ่ะ พอรู้ว่า บี เอ ซี หกสิบ องศา ให้พิจารณาส่วนโค้ง บี ซี สิ มีมุม บี เอ ซี รองรับอยู่ แล้วก็มุม บี ดี ซี ทั้งสองมุมต้องมีขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งหนึ่งเป็นหกสิบ อีกฝั่งก็ต้องหกสิบด้วย มุม บี ดี ซี เลยตอบว่ามีขนาดเท่ากับ หกสิบ องศานั่นเอง อ่ะ ให้ดูข้อต่อไป จากรูปที่กำหนดให้ ให้ เอ บี และ ซี ดี เป็นส่วนโค้ง อ่ะ ไม่ใช่ส่วนโค้ง โทษที เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม โอ มุม เอ บี ดี กลาง สี่สิบเจ็ด องศา ให้หาขนาดของมุม เอ ดี ซี และขนาดของมุม บี ซี ดี อ่ะ เริ่มทำกันเลย ตอนแรกเรารู้ว่าจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมถูกไหม เรารู้อะไรอีก ถ้า เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ตรงนี้จะเป็นมุมฉาก เพราะเป็นมุมในครึ่งวงกลม อะไรจะเป็นมุมฉากอีก ซี ดี ก็เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง งั้น บี ซี ดี ก็เป็นมุมฉาก ในเมื่อ บี ซี ดี มันคือ เอ บี ดี บวก ซี บี เอ แล้ว เพราะฉะนั้น ซี บี เอ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบลบสี่สิบเจ็ด ได้ สี่สิบสาม องศา พอพี่รู้ว่า A B C เป็น สี่สิบสาม องศา พี่จะสามารถหา A D C ได้เลย เพราะว่ามันเท่ากัน เพราะถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี เหมือนกัน งั้นพี่ตอบเลยว่า A D C เท่ากับ A B C เท่ากับ สี่สิบสาม องศานั่นเอง อ่ะ ได้แล้วหนึ่งนะ เสร็จแล้วยังเรายังขาดอะไรอยู่ ถ้าพี่รู้ว่าตรงนี้ สี่สิบสาม องศา แต่อันนี้เป็นมุมฉาก พี่ก็จะรู้อีกว่า อันนี้ก็เป็น สี่สิบเจ็ด องศา ใช่ปะ ถ้าพี่รู้ว่าตรงนั้นเป็น สี่สิบเจ็ด องศา จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรอก ให้พิจารณาสามเหลี่ยม A B D ก่อน มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมนี้ เก้าสิบ มุมนี้ สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นมุม A ที่เหลืออยู่ก็จะเป็น สี่สิบสาม องศา เราก็มาดูส่วนของ บี ดี สิ เอ๊ะ มันถูกรองรับด้วยมุมนี้ไง สองมุม บี เอ ดี เอ บี และ ดี ซี บี ทั้งสองมุมต้องเท่ากันก็คือ สี่สิบสาม องศานั่นเอง โอเคเนาะ พอเข้าใจนะ อ่า มาดูข้อหกค่ะ ข้อสุดท้ายของการหาความขนาดก่อนที่จะไปดูการพิสูจน์ จากรูปจุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม โดยที่ส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับ ซี ดี มุม เอ โอ บี มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ องศา มุม ซี โอ ดี มีขนาด เก้าสิบ องศา จงหาขนาดของมุม เอ ซี โอ ซี และขนาดของมุม บี โอ ดี อ่ะ เรารู้ว่าสามเหลี่ยม ซี โอ ดี และ เอ โอ บี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะ ทั้งสองสามเหลี่ยมเกิดขึ้นจากด้านประกอบ ที่เป็นรัศมีของวงกลม เพราะฉะนั้นมุมที่ฐานทั้งสี่มุม อ่ะมุม C กับมุม D ต้องเท่ากันและมุม A กับมุม B ต้องเท่ากัน ในสามเหลี่ยม เอ โอ บี สามเหลี่ยมทุกรูปบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศามุมภายในถูกไหม สามเหลี่ยมนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบยังขาดอีกห้าสิบองศาแบ่งเป็นสองข้าง เลยได้ข้างละยี่สิบห้าองศาตามทันเนาะ เช่นเดียวกันด้านบน ต้องเป็นเท่าไหร่สามสิบองศา อ้าวโทษทีหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช้ไปแล้วเก้าสิบ เหลือได้ละ สี่สิบห้า เสร็จแล้วพี่ให้ลากอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ ให้มันตัดจุดศูนย์กลางพอดีนะ พี่จะรู้ว่ามันเป็นมุมแย้ง มุม A ตรงนี้จะเป็นมุมแย้งกับมุมตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นยี่สิบห้าองศา โอเคปะนี่ก็ยี่สิบห้า ฝั่งนู้นก็เหมือนกันสี่สิบห้าจะเป็นมุมแย้งกับตรงนี้ก็คือสี่สิบห้า นี่ก็เหมือนกันสี่สิบห้า งั้นตอบได้หรือยังว่า เอ โอ ซี กับ บี โอ ดี เป็นเท่าไหร่ เอ โอ ซี ก็จะเท่ากับ บี โอ ดี จะเท่ากับสี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าได้ หกสิบห้าองศาค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของการพิสูจน์ค่ะตอนนี้เป็นแบบฝึกหัดที่เป็นการพิสูจน์ละเมื่อกี้เราแค่หาขนาดของมุม มาข้อนี้จากรูปส่วนโค้งอ่ะเขียนเครื่องหมายส่วนโค้งให้พี่หน่อย ส่วนโค้ง เอ ดี ยาวเท่ากับส่วนโค้ง บี ซี จงพิสูจน์ว่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับ ดี ซี พิสูจน์ยังไง ถ้าส่วนโค้งที่มันอ่ะโทษทีถ้าเส้นตรงที่มัน ขนานกันจะมีอะไรเท่ากันถ้ามีเส้นมาตัด จะมีมุมแย้งเท่ากัน พี่เริ่มจาก กำหนดให้ก่อนมันมีอะไรกำหนดมาให้ กำหนดให้ส่วนโค้ง เอ ดี ยาวเท่ากับส่วนโค้ง บี ซี ต้องการพิสูจน์ว่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี อ่ะ หนึ่งเลยเริ่มพิสูจน์ เรารู้ว่ามุม เอ บี ดี ต้องยาวเท่ากับมุม บี ดี ซี เพราะว่า เพราะว่าเป็นมุมที่รองรับ ด้วยส่วนโค้งที่ยาวเท่ากัน เสร็จแล้วก็ข้อสอง อ่ะมุมเท่าละ สรุปได้เลยว่า เอ บี ขนานกับ ซี ดี เพราะ มุมในข้อหนึ่ง เป็นมุมแย้ง ของเส้นตัดของเส้นตรงคู่ขนานสองเส้นนี้นั่นเองสรุปได้เลยว่ามันขนานกัน ดูข้อต่อไปโอเคนะข้อเจ็ดนะสั้นๆนิดเดียวเอง ข้อต่อไปจากรูป เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม ส่วนโค้งเขียนขึ้นมาให้นิดนึง บี ดี ยาวเท่ากับส่วนโค้ง บี ซี จงพิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ข้อนี้เราจะทำยังไงกันดี เรารู้ว่ากำหนดให้ก่อน ส่วนโค้งเนี่ย บี ดี ยาวเท่ากับส่วนโค้ง บี ซี ถูกไหม ต้องการพิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกไหม พิสูจน์ยังไงดีล่ะ พี่จะพิสูจน์โดยการ พิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม ข้างบนเนี่ย กับสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ อืมโอเคนะเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะ มาเริ่มกันเลย ข้อหนึ่ง พอรู้ว่าส่วนโค้ง บี ดี กับ บี ซี มีความยาวเท่ากันพี่จะรู้เลยว่ามุม D ดี เอ บี โทษทีนะ มีขนาดเท่ากับมุม ซี เอ บี เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุมที่รองรับด้วย ส่วนโค้งที่ยาวเท่ากัน อ่ะข้อเมื่อกี้พี่เขียนไม่ครบนะมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากัน มุมที่อันนี้ก็เขียนเหมือนเดิมส่วนโค้งที่ยาวเท่ากันมีขนาดเท่ากันโอเคนะต่อมาข้อสอง การจะพิสูจน์ว่ามันเท่ากันทุกประการเราจะต้องรู้อะไรอีก ข้อสองพี่ขอให้จุดนี้ชื่อว่าจุด E พี่ก็บอกอ่ะเมื่อกี้เรารู้มุมนี้ละมุมนี้เท่า ด้านล่ะด้าน เอ อี ก็ยาวเท่ากับ เอ ดี เอ อี เพราะเป็นด้านร่วม ยังขาดอะไรอย่างหนึ่งยังมีมุมหรืออะไรที่เรายัง ไม่ได้คิดอีกไหม อ่ะให้เวลาคิดนิดนึง สังเกต ในเมื่อพี่ไม่เขียนนะพี่พูดเฉยๆนะในเมื่อ เอ บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมอ่ะเราจะรู้ว่าถูกแบ่งวงกลมออกเป็นสองข้าง แล้วก็เช่นเคย สองข้างอ่ะมันถูกแบ่งเป็นส่วนโค้งเล็กกับส่วนโค้งอันใหญ่อันนี้ใช่ปะถ้าอันเล็กเท่ากันแล้วอันใหญ่เท่ากันไหมล่ะก็เท่ากัน พี่ไม่ได้เขียนนะ งั้นเราก็พูดว่าโอเคส่วนโค้งอันใหญ่ซึ่งก็คือส่วนโค้ง เอ ดี เท่ากับส่วนโค้ง เอ ซี เพราะว่า มันอะไรส่วนโค้ง เป็นส่วนโค้งที่รวมกันได้ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลม พอรู้ว่านี้เท่ากันจะพิสูจน์มุมตรงนี้ได้ ว่ามุมนี้เท่ากับมุมนี้อ่ะมาเขียนเลยข้อสี่ มุม เอ ดี ซี มีขนาดเท่ากับมุม เอ ซี ดี เพราะเป็นมุม ที่รองรับด้วย ส่วนโค้งที่ ยาวเท่ากันมันก็เลยเท่ากัน โอเคนะ ต่อมาข้อห้าเราได้แล้วมีมุมเท่ามีมุมเท่าแล้วก็มีด้านเท่างั้นสรุปเลยว่า สามเหลี่ยม เอ ดี อี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ซี อี แบบมุมมุม ด้านนั่นเอง พอรู้อย่างนี้พี่ก็เลยรู้ว่ามุมที่ฐานก็คือมุม A พอรู้ว่ามันเท่ากันทุกประการเสร็จปุ๊บเราจะรู้ว่า สามเหลี่ยมหน้าจั่วจริงๆวิธีพิสูจน์ต้องพิสูจน์ว่า ด้านประกอบมุมยอดยาวเท่ากันพี่รู้ว่าด้าน เอ ดี เนี่ยยาวเท่ากับด้าน เอ ซี เพราะว่าเป็นด้านคู่ที่สมในกัน ด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากัน ต่อมาข้อเจ็ดพอรู้ว่าด้านสองด้านยาวเท่ากันสรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยม เอ ดี ซี นั้นเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะ มี มุมเท่าที่มีด้าน สองด้าน ยาว เท่ากัน นั่นเองอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะเก้าจากรูปส่วนของเส้นตรง เอ บี กับส่วนของเส้นตรง ซี ดี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O ให้จุด X เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน เอ ดี จุดกึ่งกลางของส่วนโค้ง เอ ดี จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ซี โอ เอ็กซ์ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ เอ็กซ์ อ่ะ เพราะฉะนั้นกำหนดให้ก็เขียนไปว่า เอ บี เป็นกับ ซี ดี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมแล้วก็เขียนว่าต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ซี โอ เอ็กซ์ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ เอ็กซ์ โอเคนะ เราก็เริ่มพิสูจน์เลยข้อหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าขอตรงนี้เท่ากันเราจะรู้ว่ามุม เอ โอ เอ็กซ์ เท่ากับมุม เอ็กซ์ โอ ดี ด้วย เพราะว่าอะไร เขียนง่ายๆว่าขอดยาวเท่ากัน ถ้าขอดยาวเท่ากัน แล้วมุมที่จุดศูนย์กลางก็เท่ากัน กลางก็เท่า อ่ารู้ละนี่เท่า เรารู้อะไรอีก ข้อสอง ด้าน ซี โอ ยาวเท่ากับด้าน โอ บี ยาวเท่ากับด้าน โอ เอ็กซ์ เพราะว่าเป็น รัศมีของวงกลม เท่ากับเท่า แล้วก็เท่า ข้อสาม ด้าน โอ เอ็กซ์ ยาวเท่ากับ โอ เอ็กซ์ เพราะว่าเป็นด้านร่วม เริ่มเห็นอะไรหรือยัง จะเห็นว่าด้าน มุม แล้วก็ด้านเท่ากัน งั้นข้อสี่เราตอบเลยว่าสามเหลี่ยม ซี โอ เอ็กซ์ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ เอ็กซ์ แบบด้าน มุม แล้วก็ด้านค่ะ อ่ะ โอเค ค่ะ ข้อสุดของเป็นข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้ จากรูปรูปดาวห้าแฉกแนบในวงกลม O จงใช้สมบัติของวงกลมพิสูจน์ว่า มุม A บวก B บวก C บวก D บวก E นั้นเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก่อนอื่นพี่ขอให้ลาก โอ เอ โอ บี โอ ซี โอ ดี แล้วก็ โอ อี ก่อน ลากเลย โอ เอ โอ บี โอ ซี โอ ดี และ โอ อี ลากอย่างนี้จะได้อะไร ให้น้องๆดูที่สามเหลี่ยม อ่า ไม่ใช่สามเหลี่ยม อันเนี้ย รูปเนี้ย แล้วก็นี่ มุมตรงนี้ อ่ะ ข้อหนึ่งเลยนะ พี่จะเริ่มละ ข้อหนึ่ง มุม ดี โอ ซี เท่ากับสองเท่าของมุม ดี เอ ซี เพราะว่าอะไร เพราะว่ามุม ที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะ ที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน พี่ไม่เขียนนะ มีขนาดเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้ง สองเท่าของมุมในส่วนโค้ง ส่วนโค้ง อ่ะ เสร็จแล้ว พอที่มุม A ทำได้ มุม B ต้องทำได้ C ทำได้ D ทำได้ E ทำได้ ถูกไหม ทำเหมือนเดิม ข้อสอง พี่เขียนเหมือนเดิมเลยนะ เปลี่ยนไปถึง อ่ะ มุม B E B โทษที E O D เท่ากับสอง E B D แล้วก็ A O E เท่ากับสอง A C E แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น C O D เท่ากับสอง C A D อ่ะ มันก็คืออันข้างบน เสร็จแล้วมันก็มาเป็นต้องมีห้าอันถูกปะ มาเป็น A D โทษที A O B เท่ากับ A D B สอง A D B แล้วก็ B O C เท่ากับสอง B E C นี่ O นะ ถูกป่ะ ด้วยเหตุผลเดียวกัน ถามว่าเราจะรู้อะไร พี่ให้น้องดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ดูแล้วนะ สังเกตที่จุด O ก่อน มุมมันทำไม มุมทุกมุมที่จุด O มันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกป่ะ งั้นแปลว่า ไอ้มุมข้างๆที่เหลือๆตรงเนี้ย ก็ต้องมุมรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา หารสอง ถูกไหมงั้น พี่เรียกง่ายๆว่าเป็นมุม A บวกมุม B โดยตามทันว่าบวก C บวก D บวก E จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะไอ้ฝั่งเนี้ยคือมุมที่จุดศูนย์กลางจะรวมกันได้สามร้อยหกสิบองศา ฝั่งเนี้ยมันก็แค่มีสองคูณอยู่ไง จากทุกมุมที่เราต้องการ ก็แค่จับสองมาหารก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาตามที่เราต้องการ เห็นเปล่าง่ายนิดเดียวเลย เห็นไหมมุมตรงนี้รวมได้สามร้อยหกสิบ มุมที่จุดปลายอ่ะมันเป็นครึ่งหนึ่งของทุกมุมรวมกัน งั้นที่จุดปลายมุมที่แฉก A B C D ก็เลยรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย